คำแนะนำจากหัวขโมยมิเตอร์น้ำก็ไปตระเวนขโมยมิเตอร์น้ำนะที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะก็หายไปประมาณสัก300ตัวจนกระทั่งเจ้าหน้าที่เขาตามจับตัวคนก่อเหตุได้ปรากฏว่าคำแนะนำจากหัวขโมยคือถ้าไม่อยากโดนขโมยไปใช้แบบพลาสติกนะ
ครับ อ๋อ
เปลี่ยนไปใช้แบบพลาสติกนะทุกคน
แนะนำผู้ใช้น้ำ
<laughs> ใช่
ครับ
แนะนำนี่ตำรวจจับนายยืนยงอายุ32ปีค่ะเป็นคนร้อยเอ็ดนี่แหละมาขโมยของร้อยเอ็ดนี่แหละค่ะพร้อมของกลางก็คือเป็นมิเตอร์ที่เขาขโมยไปเนี่ยนะคะแต่ได้คืนมาแค่10กว่าหัวเท่านั้นเองกับจักรยาน1คันเจ้าหน้าที่การประปาส่วนภูมิภาคสาขาร้อยเอ็ดเขาร้องเรียนตั้งแต่ช่วงตุลาคมปีที่แล้วต่อเนื่องถึงตอนนี้เนี่ยนะคะมกราคมมีมิเตอร์น้ำในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดเนี่ยหายไปเป็นจำนวนมากประชาชนก็เดือดร้อนแล้วตรวจสอบข้อมูลก็พบว่าระยะกว่า4เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมิเตอร์ถูกขโมยไปประมาณ300กว่าหัวความเสียหายก็เป็นแสนบาทเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดแกะรอยจนกระทั่งทราบตัวคนก่อเหตุแล้วไปจับกุมถึงที่บ้าน เขาก็รับสารภาพนายยืนยงคนนี้เขาบอกเขาก่อเหตุจริงแต่ไม่รู้300หรือเท่าไหร่เพราะเขาจำไม่ได้มันเยอะมากเขาก็ได้เอามิเตอร์เนี่ยไปขายได้เงินมาก็ซื้อยาไปเสพนะคะแล้วก็บอกด้วยว่าถ้าไม่อยากถูกขโมยก็เปลี่ยนไปเป็นแบบพลาสติกนะมันลดมูลค่าโจรจะไม่สนใจ
ครับ อืม
คำแนะนำจากหัวขโมยลองฟังค่ะ
ครับ
อยากบอกการประปาบ้างไหน
เดี๋ยว
ไว้เปลี่ยนเป็นเตือนพลาสติกครับ
ให้เปลี่ยนเป็นพลาสติกเนาะ
ครับ
มันยังบ่มีราคา
แม่นครับจะบ่มีราคา
อันเป็นเหล็กมันมีราคาเนาะ
แม่นครับเป็นทองเหลืองมันมีราคา
เออ
อ๋อเป็นทองเหลืองมีราคาเนาะ
มันยังบ่ถือลักกันบ่
ขายเป็นกิโลครับ
อืมกิโล
ถ้าชิ้นหนึ่งประมาณ70-80นะครับ
70-80เงินขายมาแล้วเอาไปหยังบัดนี้ เอาไปใส่
เอาไปซื้อแนวอยู่แนวกินครับ
อืม สูมากบ่เนี่ย
ถอนอยู่ครับ
ก็ลักทรัพย์ผิดกฎหมายนะคุณผู้ชมคะต้องดำเนินคดีนะคะจะมาแนะนำอะไรโอ้
ครับ ข้อแนะนำดีๆจากโจรคนนี้ คนนี้โดนจับไปแล้วเดี๋ยวจะมีคนใหม่เกิดขึ้นมาแล้วก็เดี๋ยวจะไปขโมยอีกเนี่ยเขาก็เลยแนะนำว่า ให้ระวังตัวเอาไว้
ต่อให้ไม่มีผมก็ยังมีคนอื่นเปลี่ยนเป็นแบบพลาสติกซะ
ใช่ ใช่ เพราะฉะนั้นก็นะฮะ คนฟังนี่จะรู้สึกไงนะ แหมนะ
แล้วเราต้องทำตามเขาไหม
ครับ